จริงๆวันนี้ทุกคนจะเห็นเลยว่าคลิปเราอะสั้นมาก เพราะว่าเราเสียเวลาแบบครึ่งวันจริงๆตื่นสายด้วยนะคะ ไปกับการแบบย้ายกระเป๋าไปที่ที่พักใหม่ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องการจองนิดหน่อย แล้วก็จะไปขึ้นรถไฟ ก็ตกรถไฟอีก สภาพก็คือเนี่ยนะคะ <laughs> คือต้องเดินตากแดดไปขึ้นรถบัสอีกที่หนึ่งเสียเวลาแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะทุกคนแล้วสถานที่ที่จะไปวันนี้คือมันอยู่นอกเมืองแบบไกลมากนั่งรถบัสเป็นชั่วโมงแล้วไม่มีแบบรถไฟฟ้าใต้ดิน
ต้องยืนถ่ายกับป้ายหรือเปล่า
ก็ถึงแล้วนะคะที่ eunpyeong hanok village ก็หมู่บ้านเนี้ยมันเพิ่งสร้างได้ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วเอง แล้วก็มื้อกลางวันเนี่ยประมาณบ่ายสองได้ก็ไม่รู้จะกินอะไรแล้ว ก็เลยหากินอะไรแบบง่ายๆ แบบคิมบับมาม่าที่ร้านซียูนะคะ อารมณ์แบบเซเว่นบ้านเรา
ร้อนมาก เฮ้ยเอาอี เหมือนหมาจริงเลย
มันมาจริงเลยอ้าวนั่นโบนัส
อ่ะ วันนี้มัน18องศาจริงเหรอวะ ยังกับ30
โอ้โหดีนะ
นี่นะจ๊ะคาเฟ่ชื่ออะไรไม่รู้มีเลข1 2ตัว แต่ว่าเป็นคาเฟ่ที่ดังที่สุดในย่านนี้
Green tea ลาเต้หรือช็อกโกแลตลาเต้
조용하게 음악을 틀어. 이 노래가 혹시 너에게 방해가 될까봐 나는 조심하는 중이야. 될까봐 나는 조심하는 중이야. 내 어릴 적 꿈과 날 사랑한 사람 수 없는 별 아래 그림 같은 성. 하지만 이제 나 잠 못 드는 밤 인생은 동화가 아니라는 맘. 어디로 가야 하죠 아저씨. 난 자꾸 뒤를 돌아봐요 맥없이. 걸어온 길 위에 놓인 점들.
ก็ช่วงเย็นประมาณแบบ4โมงแล้วก็นั่งรถบัสกลับมาจะไปที่ namsan park คือเรารู้ว่าช่วงเนี้ย ดอกพอดมันกำลังจะบานพอดี แต่ว่าคือเราค่อนข้างสับสนกับแผนที่จริงๆ คือเราหลงเราไม่สามารถบอกทุกคนได้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน <laughs> คือเราคิดว่าเราอยู่ namsan park ซึ่งจริงๆไม่รู้ว่าอยู่ namsan park จริงไหม เรารู้แค่ว่าเราเดินข้ามเขาอะทุกคน แต่ถามว่าเห็นดอทพอดจริงไหมก็เห็นแต่ บอกไม่ได้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนตลกดีเหมือนกัน เป็นวันแบบแห่งการเดินทาง แล้วก็จบข้าวเย็นนะคะ ที่ฮงแดเหมือนเดิม เราก็มากินร้านจำชื่อเกาหลีไม่ได้ แต่คือมันเป็นร้านแบบหมึกผัดที่คนไทยชอบมากัน <laughs> มีแต่คนไทย ก็อร่อยจริงนะคะ แนะนำเหมือนกัน